สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันอังคาร เช้าวันอังคารที่ยี่สิบกุมภา ที่สุ่มสิพามาเบิ่งว่า สวนฝั่งนี้เป็นจั่งใด ยายสุ่มสิมารื้อค้างบักแตงเนาะจ้ะ รื้อต้นเพิ่นออก และอีกอย่าง นี่ ยายสุ่มสิมาใส่อันนั้น พรวนดินให้บักเขือ เอาฝุ่นใส่ เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่เนาะจ้ะ สุ่มสิมาพรวนดินให้เขา ก่อนสิพรวนดิน สุ่มสิพารื้อค้างบักแตงก่อน <laughs> พี่น้องรื้อเลย นางเบิดอายุขัยแหละ นางเป็นพืชที่อายุสั้นมากนะ เขาบอกเขาได้เกาะพี่น้อง เขาว่าสี่สิบวันเหรอ สี่สิบห้าวันบ่ อายุนางแม่จ้ะ รื้อออกเบิดเลย ก็สิปลูกอันใหม่ล่ะ ปลูกบักแตงคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่บัดสิเป็นแตงกวา ยายสมซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่นมาแล้วล่ะ ยายสมจะปลูกแตงกวา อันนี้มันเป็นแตงล้านหรือว่าแตงขางเนาะพี่น้องเนาะ ยายสมก็สิถอน ถอนออก ค้างบักแตง หารื้อค้างบักแตงพี่น้อง เช้าวันอังคารที่ยี่สิบกุมภา ต้องย่างระวัง เอิ้น อัน ต้องก้มระวังเด้อพี่น้อง ไม้สิแทงตาเจ้าของ ไม้ค้างบักแตงนี่ล่ะ ไม้หยังก็ โอ๊ย ง่าขาม ที่เขาปลูกนั่น เขาเอาตาข่ายเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอาตาข่าย เขาเอาตาข่ายขึงให้มันขึ้น มันจะขึ้นดีกว่าไม้นี่มั้ง ยายสมว่าดอกว่า คิดว่า แต่ก็ยายสมว่ามันมีไม้อยู่แหละ ยายสมก็เลยบ่ได้ว่าสิซื้อตาข่ายมาใส่เนาะจ้ะ อืม หมากสุดท้ายบ่ได้ใหญ่ดอก รื้อแล้ว เวียนหัวบ่พี่น้อง หมากปลายมัน คลอแคแล รื้อค้างบักแตง รื้อออกรื้อค้างบักแตงก็สิปลูกบักแตงคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ ปลูกค้างบักแตงออกก็สิปลูกบักแตงคือเก่าให้มันมีกินแหมพี่น้องเอ้ย ให้มันมีได้กินเนาะจ้ะ โอ้ยเวียนหัวพี่น้อง พี่น้องเวียนหัวละ นี่เบิ่งบักอัน เบิ่งบักบวบ มีแต่ใบ บ่มีหน่วย พาเบิ่งบักบวบก่อน มีแต่ใบไม่มีลูก ใบน่ะโอ้ยบ่ให้เว้า อืม แนมหาบ่เห็นในหน่วยน่ะ หาหน่วยบ่เห็น พาเปิดเบิ่งแม้แต่บักฟักยายสุ่มก็ห่วงถิ่มเบิดนี่ สองลูกอยู่นี่มันเหี่ยว มันบ่จับแม่จ้ะ บักฟัก อียะ พี่น้องยายสุ่มสิบ่ไปสูนมันเด้อนี่ <laughs> มีอีหน่วยอยู่นี่หน่วยหนึ่งพี่น้องพี่น้องจ้านี่ นี่ บักฟักบักฟักยายสุ่มใส่เบิ่งเอ้ย เวียนหัวบ่พี่น้องฟักหอมแม่จ้ะ เนี่ย ลูกหนึ่งฟักหอม อืมโอเค เดี๋ยวจะพาไปดูอีกลูกหนึ่ง ไปดูฟักหอมกันอืมอืมกลมกลมพี่น้อง กลมหลอดข้างมันเอา มาจังใดอีกนี่ก็ได้ มาจังใดอีก อืม เตะถั่วบักแตงบัก ตูนนี่แม่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ <laughs> ลูกใหญ่แล้วฟักหอมยายสุ่มลูกกลมๆมันจ้ะ นี่ ลูกใหญ่แล้วค่ะ อย่าว่ามีงูเด้อ ว่าสิงู ว่าสิงูผ่านเล่า เล่าอ้าวอยู่ในข้างบัก บวบข้างบักแฟงนี่ยายสุ่มนี่สะเดือตายเลยเด้อนี่ หาหน่วยมันก็บ่พอบักบักอันนั้นบักบวบนั่น บ่คือบักบวบยาวฟังพุ่นพี่น้อง บักบวบยาวฟังพุ่นนางดกขนาดใด อืม อืม บักฟักหอม ไปสุ่มถ่ายรูปเอาก่อน เฮ็ดภาพหน้าปกก่อนพี่น้องอื้อ ได้แล้วได้ภาพหน้าปกแล้ว ต้องเอาออกบ่ให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นไปฝั่งพุ่นเด้พี่น้องเพิ่นสิข้ามฟาก ต้องคอยขยับยอดเพิ่นแหม บ่ให้เพิ่นข้ามไปฮั้วเพื่อนบ้านแหมจ้ะ ต้องขยับเพิ่น ยอดเพิ่นก็สิกระโดกระเดออกไปแต่ฝั่งพุ่นเด้ ข้างเฮาเฮ็ดให้เพิ่นก็บ่มาเด้นี่ นางก็บ่ค่อยอยาก มาเด้ เป็นโรคอะไรชนิดหนึ่งเวลาทำให้ก็ไม่มานะ มันก็โผล่ไปแต่ฝั่งพุ่นเห็นบ่ พี่น้องนะ สิโคข้างแต่กำแพงไปกระโดกิเด ต้องหาไม้มาเคลียร์ มาเสียละไม้ บ่ให้เพิ่นข้ามฝั่งแหม คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องยายสุ่มสิพา ยายสุ่มพามาเบิ่งอัน ยายสุ่มถอน รื้อค้างบักแตงแล้วก็มาเบิ่งบักฟักหอม ว่านางหน่วยใหญ่แหละเนาะ ต้องคอยเคลียร์ เคลียร์ยอดเพิ่นต้องคอยเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นสิเตรียมโตข้ามกำแพงไปล่ะ ยายสุ่มก็สิขยับเพิ่นแบบนี้จ้ะ เอาเพิ่นออกมา ไว้เพิ่นข้ามไปแม่จ้ะ ไว้เพิ่นข้ามไปบ้านเพื่อนบ้านเนี่ย เพิ่นก็ดื้อดื้อดอกยามนั้นเพิ่นก็ดีดออกมาคือเก่า บ่ทนแต่ขยับยอดเก่าๆนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ยอดเก่าๆขยับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องยายสุ่มถ่ายแล้วยายสุ่มก็สิปล่อยเลยเด้อคลิปนี้ คลิปยามมื้อเช้านี่ถ่ายปุ๊บยายสุ่มสิปล่อยปั๊บเลยเด้อจ้ะ เพราะว่า มันเป็นคลิปของ มื้อต่อมื้อแหมจ้ะแต่ว่าคลิปที่ยายสุ่มเอาลงไว้ในอันนั้นน่ะสิ เป็นคลิปอาหารนี่ส่วนมากยายสุ่มสิทยอยปล่อยเนาะจ้ะ แต่ว่าสำหรับคลิปยามมื้อเช้านี่ สิมื้อต่อมื้อยายก็สุ่มถ่ายก็สิปล่อยเลยเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อจ้ะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวยายสุ่มตามกลับค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ